ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการใช้ Phantom หาเครื่องดักฟังนะครับ ต้องอธิบายก่อนครับว่าเครื่องดักฟังในปัจจุบันนะครับ เขาจะใช้ระบบใส่ซิมโทรศัพท์เข้าไปครับ แล้วนำไปวางในจุดที่ต้องการจะฟังนะครับ เมื่อ แล้วจากนั้นก็โทรเข้าไปครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ซิมที่อยู่ในเครื่องดักฟังนะครับ เครื่องจะรับสายอัตโนมัติ โดยไม่มีเสียงมีแสงใด ๆ ให้เรารู้ตัวนะครับ และก็จะได้ยินเสียงบริเวณรอบๆ จุดที่วางเครื่องเอาไว้นะครับ ดังนั้น เมื่อมีการโทรเข้ามาดักฟังนะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับทำให้เครื่องจับได้ครับ แต่ในกรณีที่ยังไม่มีการโทรเข้ามานะครับ มันก็จะไม่เกิดสัญญาณอะไรให้เราจับนะครับ ดังนั้นเครื่องจะตรวจจับได้ก็ต่อเมื่อมีการโทรเข้ามาดักฟังแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างครับ ครับ เหมือนเดิมครับ เปิดเข้ามาแล้วใช้โหมดแรกนะครับ โอเคครับ ซึ่งสัญญาณของเขานะครับจะไม่เหมือนกับสัญญาณของ จี พี เอส ที่ปล่อยเป็นรอบๆนะครับ ปล่อยเป็นรอบๆ ถ้าในช่วงที่มีการดักฟังเข้ามาสัญญาณจะมารัวๆเลยนะครับ มารัวๆไม่หยุดเลยนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานโทรเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นโลนะครับอ่าโทรเข้ามาแล้วครับ นะครับ โทรเข้ามาแล้ว นี่ฮะ ตอนนี้โทรเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวปองเปิดลำโพงนะครับ ผมก็จะพูดใส่ไปฮัลโหล ฮัลโหล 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 test test เห็นไหมครับ อ่า นี่คือหลักการของเครื่องดักฟังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้วางนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งเราเข้าใกล้ก็จะแรงนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ เวลาที่เราจะป้องกันเครื่องดักฟังนะครับ เราจะใช้ในเชิงตั้งรับนะครับ เพราะว่าเราจะไปหาเลยไม่ได้ ถ้าเขายังไม่มีการดักฟัง เราจะใช้ในกรณีที่เราจะเปิดเครื่องทิ้งไว้เลยนะครับ ใน ช่วงเวลาสำคัญ เช่น เราประชุมที่มีข้อมูลลับนะครับ หรือในช่วงที่เราอยู่กับ คู่สนทนาที่เราไม่ต้องการให้ใครรู้ข้อมูลนะครับ ให้เราเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้ามีการโทรเข้ามาดักฟัง เครื่องก็จะเตือนเรา ทำแบบนี้จะดีกว่านะครับอ้าวถ้าเกิดต้องการให้รัศมีกว้างขึ้นทำยังไงครับ ก็กดเป็น มีเดียมหรือว่า ไฮ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เครื่องยังมีการดักฟังอยู่นะครับ พอเข้าใกล้ก็แรง นะครับ เราเปิดแบบนี้ไว้เลย ไว้กลางวงสนทนาเลยครับ ใครแอบดักฟังขึ้นมานะครับ สัญญาณก็จะขึ้นเตือนครับ นี่ครับ แต่ถ้าอยากให้วงแคบลงมาหน่อยนะครับ หาตำแหน่ง หาตำแหน่งเราก็เปลี่ยนมาเป็น low นะครับ เปลี่ยนเป็น M เปลี่ยนเป็น low อย่างเงี้ยครับ เราเข้าเข้าเข้าไปใกล้ นะครับ ใช้ในการหาตำแหน่งนะครับ เทคนิคตรงนี้ ถ้าเราหาเจอแล้ว วิธีจะหยุดสัญญาณก็คือนอกจากที่ทาง คนที่แอบดักฟังเขาจะวางสายนะครับ เราสามารถหยุดการดักฟังโดยการเอาซิมออกได้เลยนะครับ คอยดูครับปึ๊บ ออกแล้วหยุดเลยเห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยครับ